Five, four, three, two, one.
สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการสอบปลายภาคภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการสอบระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณสนามสอบโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรี งานการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบระดับ วันที่ สองถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีจัดสัมมนาวิชาการเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีมอบหมายครูกศนตำบลทั้ง สิบสี่ แห่งดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองการฝึกอาชีพส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ให้กับนักศึกษาภายในตำบล วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีนำสินค้าเข้าร่วมโครงการจัดกิจกรรมมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรีให้บริการหนังสือและวารสารกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้พระราชดำรัสคือคำสั่งสอนตักเตือนให้สติพระราชกรณียกิจคือหลักการทรงงานและพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมยเดชรัชกาลที่ เก้า เกมเคฮุตและแนะนำห้องสมุดประชาชนและข่าวต่างๆณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าโรงงานยุทธศาสตร์และการพัฒนางานส่งเสริมภาคีเครือข่ายงานกิจการพิเศษงานจิตอาสางานอื่น งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเสานิกกมลอินทร์ครูชำนาญการเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่นครั้งที่ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอภิชนาด่านวิไลตำแหน่งครูเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกันยายน ณ อาคารหอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมประชุมเตรียมงานประเพณีอุ้มพระสงฆ์น้ำอำเภอวิเชียรบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอภิชนาด่านวิไลตำแหน่งครูเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนตุลาคม ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี งานจิตอาสา วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีนำบุคลากรทำจิตอาสาพัฒนาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี งานอื่นๆวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมประชุมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมลานไซสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีประชุมผ่านระบบออนไลน์ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมรับฟังนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการและจ้างเหมาบริการณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี